สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำชิ้นส่วน หัวต่อเบาะกันนะครับ ก็ เริ่มแรกนะครับ ใช้คำสั่งสเก็ตนะครับ เลือกระนาบ top plane นะครับ แล้วก็ เริ่มด้วยรัศมี วงกลม ใช้คำสั่ง Circle นะครับ รัศมี 8 มิลนะครับ ก็ จากนั้นนะครับ เราจะวาดเส้น อะไรเดี๋ยวก่อน จะวาด ใช้คำสั่ง center rectangle นะ กับจุดตรงนี้แล้วก็ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา กำหนดขนาดให้มีรัศมี เอ้ย ไม่ใช่ ให้มี ความกว้างตรงนี้ เท่ากับ 5 มิล จากนั้นใช้คำสั่ง trim เลือก power trim แล้วก็ ตัด เส้นที่ไม่เกี่ยวออกไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้ว จากนั้นนะครับ สร้างเส้น center line มานะครับ แล้วก็ กำหนดขนาด ตรงนี้กับตรงจุดนี้ เท่ากับ ถูกแล้ว จากนั้นนะครับ ทำการ extrude ขึ้นรูปเป็น thin feature นะครับ แล้ว thin feature อยู่ตรงไหน แล้วเปลี่ยนเป็น thin feature ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ ขนาด 1 มิล แล้วก็เป็น one direct โอเค ถูกแล้ว ติ๊กถูก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เขาให้ extrude ขึ้นมา 14 มิล โอเค ติ๊กถูก ดังนั้นนะครับ เลือก Top Plane นะครับ หมายถึงเลือกมุมมอง Top Plane นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง convert entity โอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ย convert entity อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อ้าว ต้องคลิกผิวบนสุดก่อน แล้วก็เลือก convert entity ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่เลือกไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย เลือกใหม่ Top Plane ติ๊ก โอเค แล้วก็ วาดเส้นเพิ่มเหรอ โอเค วาดเส้นเพิ่ม กดเส้นตรงแล้วก็วาดลงมา กำหนดขนาดนะครับ เป็น 5 มิล ตรงนี้ยาว 15 มิลครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Mirror เส้นผ่านศูนย์กลางหายอ่ะ โอเค งั้นไปสร้างเส้นผ่านศูนย์กลางก่อน กด Center Line นะครับ แล้วก็วาดเส้นผ่าศูนย์กลางลงมา โอเค จากนั้นนะครับ คลิกเลือกเส้นตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่ง Mirror Entity แล้วก็คลิกตรง Mirror About แล้วก็เลือกเส้นนี้ แล้วก็ติ๊กถูก เย่ได้เลย จากนั้นนะครับก็ทำอะไรต่อ ใช้คำสั่ง trim อยู่ตรงไหนอ๋อ กด trim to closest ตัดตรงนี้ออกนะครับ เอ้ย ตัดผิด กดใหม่ ก็ตัดเส้นนี้ ก็ตัดเสร็จแล้ว หรือเปล่า ทำไมจุดไม่หายไป เอาใหม่ Mirror Mirror About ปึ๊บ ติ๊กถูก แล้วก็ใช้คำสั่ง Trim Power Trim ถูกแล้วมั้ง แล้วก็ดึงชิ้นงาน ติ๊กถูก กด Extrude เป็นดึงชิ้นงานเป็น 14 มิล อ่ะเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ หรือต้องทำอย่างนี้ อ๋อ ก็ตกใจหมดเลย จากนั้นก็ใช้คำสั่ง fillet ติ๊กถูก แล้วก็ใช้คำสั่ง fillet fillet อยู่ตรงไหน ติ๊กถูกไปแล้วนะ เร็วมาก ใช้คำสั่ง fillet fillet อยู่ตรง อ๋อ เจอแล้ว เลือกรูปแบบการลบมุมเป็น full round full round fillet แล้วก็คลิกพื้นผิวตรงไหนวะ ตรงนี้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ติ๊กผิดอ่ะ เอาออกไงวะ delete ปึ๊บ ด้านล่าง ตรงนี้ ทำไมมันไม่ขึ้นรูปให้อ่ะ ว้าทำไมมันไม่กระดก ทำไมก็ได้วะ คลิกอันนี้ แล้วก็คลิกอันนี้ แล้วก็คลิกอันนี้ ใช่ป่าวะ ติ๊กถูก แล้วก็คลิก เหมือนเดิม นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ ติ๊กถูก ใช้คำสั่ง hold wizard hold wizard เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 มิล เหมือนเดิม ก็ position แล้วก็ เฮ้ย ลืมเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเป็น Through All แล้วก็ติ๊กถูก เย่ จากนั้นทำการลบมุม ลบมุม เอาตรงนี้เป็น 3 มิล ตรงนี้ ก็เอาที่เหลือเป็น Fillet 1 มิล ติ๊กถูก โอเค แล้วก็ เปลี่ยนสีให้เอาไม่ลง เปลี่ยนสี ใช้คำสั่ง edit appearance แล้วก็เลือก selection เป็นทั้งชิ้นส่วนนี้แล้วก็เลือกสี สีส้ม shiny อุ้ยแล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็เซฟงาน save as เป็นชื่อชิ้นงานว่า หัวต่อเบาะ 44 ก็หัวต่อเบาะโอเค เซฟ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อุ้ย